พี่น้องชาวราศีมังกรครับในเดือนกันยายนพุทธศักราช 2566 เส้นทางดวงของท่านเปลี่ยนแปลงอย่างดีมากๆมีโอกาสมีความรุ่งเรืองมีชีวิตที่ดีขึ้นมีทรัพย์สินมีรายได้มีความมั่นคงอย่างมากทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับยังมีจุดที่ควรระวังซึ่งไม่ควรจะมองข้ามนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีมังกรครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีมังกรในเดือนกันยายนพุทธศักราช 2566 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตการแก้ไขปัญหาคติเรื่องของสิ่งที่ควรระวัง ก็เข้ามาดูกันได้นะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีมังกรคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีมังกรคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็น ลัคนาราศีมังกร ก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของคนที่เกิดในราศีมังกรในเดือนกันยายนพุทธศักราช 2566 จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจาก เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการงานนะครับ แนวทางการงานการดำเนินชีวิตมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่ง เป็น สามไม้เท้านะครับ สามไม้เท้าคือวงจรชีวิตที่เริ่มดีขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่น่าพอใจในเรื่องของการงาน สำหรับคนที่ทำงานประจำนะครับมาว่าถึงคนที่ทำงานประจำก่อนท่านมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงาน มีโอกาสที่จะมองไปไกลๆ ถึงอนาคตที่ดีขึ้นก็บางคนก็ย้ายงานย้ายที่ทำงาน ย้ายที่อยู่ที่อาศัยในช่วงเดือนกันยายนนั้นเพื่อการปรับเปลี่ยนเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นมีความรุ่งเรืองรอคอยอยู่ข้างหน้านะครับ หรือว่าท่านที่ทำงานส่วนตัวนะครับทำงานส่วนตัวก็มีแนวโน้มที่ดีในการที่จะได้ทำสัญญาในการที่จะได้มีข้อตกลงใหม่ๆมีงานใหม่ๆเข้ามาหรือไม่ก็อาจจะมีการลงทุนใหม่มีเพื่อนร่วมทุนมีคนที่จะเข้ามาร่วมสร้างงานสร้างอาชีพมีการจัดการบริหารที่ดีด้วยหรือไม่บางคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วนะครับ ท่านก็อาจจะเสริมด้วยอาชีพที่เพิ่มเข้ามาอาชีพที่2ที่3เป็นรายได้เสริมสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้ในช่วง เดือนกันยายนนี้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับในเส้นทางของการงานเป็น พระสังฆราชนะครับเป็นตำแหน่งผู้ใหญ่ ให้โอกาสให้การสนับสนุนให้ความส่งเสริม ในเรื่องของหน้าที่การงานรวมทั้งช่วยเหลือเรื่องอื่นๆที่ท่านมีความเดือดร้อนท่านต้องการการเปลี่ยนแปลงตัวเองท่านต้องการที่จะยกระดับพัฒนาตัวเองให้เกิดความมั่นคงต่อไป ก็จะมีผู้ใหญ่คอยเกื้อหนุนส่งเสริมให้ท่านได้รับโอกาสนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวอาชีพอิสระการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในช่วงเดือนกันยายนนี้จะมีโอกาสได้รับความสำเร็จมีทิศทางแนวทางชีวิตที่ดีขึ้น บางคนนะครับก็จะเข้าไปเชื่อมโยงกับเรื่องของกิจกรรมเพื่อพัฒนาตัวเอง นะครับการเรียนรู้การอบรมการสัมมนาเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของวงจรชีวิตที่น่าจับตามองนะครับหรือไม่ก็จะเรื่องที่เชื่อมโยงกับเรื่องศาสนาการทำบุญการอธิษฐานจิตการขอความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ก็จะเป็นเชื่อมโยงถึงเรื่องการงานหน้าที่ของท่านนะครับท่านก็มีโอกาสดี ในการที่จะได้รับผลตามที่ท่านปรารถนานะครับในส่วนนี้จะมีส่วนผลักดันเป็นแรงกระตุ้นเป็นแรงส่งให้ท่านได้พบกับความสำเร็จพบกับทิศทางแนวทางชีวิตที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานและการดำเนินชีวิตนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3ในเรื่องของการงานนะครับมี5เหรียญมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับคืออาจจะมีรายจ่าย ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการงานเข้ามาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการย้ายงานการเปลี่ยนแปลงงานอันนี้มีรายจ่ายเข้ามาซึ่งก็ค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษเหมือนกันนะครับก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางนะครับอาจจะมีการลงทุนตรงนั้นตรงนี้อาจจะมีเงื่อนไขในเรื่องของความจำเป็นในการที่จะใช้จ่ายเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่2คือเรื่องของการเงิน อนาคตแนวทางการเงินจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือเด็กถือ ดาบนะครับเด็กถือดาบคือความมุ่งมั่นและก็การแก้ไขปัญหาความมุ่งมั่นนั้นเป็นแนวทางชีวิตท่านต้องการที่จะทำอะไรในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินอยู่ด้วยมีการวางแผนมีการจัดการที่ดีและก็มุ่งมั่นเพื่อที่จะทำสิ่งนั้นให้ประสบผลสำเร็จนะครับ และอีกประการหนึ่งนะครับที่เชื่อมโยงจากตรงนี้คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาลูกหลานบริวารคนที่ท่านต้องรับผิดชอบต้องดูแลเป็นพิเศษในช่วงเดือนกันยายนนี้อาจจะมีเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องของรายจ่ายเข้ามาดูแลเป็นพิเศษด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมา ดูส่วนที่ 2 ในเรื่องของการเงินมี 5 ถ้วยนะครับ5ถ้วยคือเรื่องของความรู้สึกไม่พอใจกับสิ่งที่ได้รับมา ในเรื่องของการเงินเชื่อมโยงกับถึงเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความรักอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับอาจจะมีตัวแปรมีปัญหาบางอย่างที่รอคอยแล้วมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการต้องคาดหวังนะครับอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวท่านเองว่าท่านจะเปลี่ยนมุมมองได้อย่างไรบางทีนะครับสิ่งที่ท่านได้มาในวันนั้นอาจจะมีคุณค่ามีความหมายไม่น้อยเหมือนกันนะครับถึงจะด้อยเรื่องมูลค่าไปบ้างนะครับแต่ว่าสิ่งดีๆโอกาสดีๆหรือว่า ผลลัพธ์ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจอยู่นะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ 3 ในเรื่องของการเงินนะครับพี่น้องชาว ราศีมังกรครับเป็น The Sun นะครับเป็นดวงตะวันนะครับดวงตะวันนี้เชื่อมโยงถึงหลายจุดหลายเรื่องนะครับเส้นทางของชีวิตเส้นทางของการเงิน และก็การทำงานด้วยมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงมีโอกาสที่จะมีความรุ่งเรืองงานดีขึ้นเติบโตมั่นคงเปลี่ยนแปลงพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองการเงินดีมากๆมาพร้อมกับความสำเร็จด้านอื่นที่มีโอกาสจะได้รับเงินและนอกจากนี้ยังเชื่อมโยงกับเรื่องของตำแหน่งการงานมีหน้าที่มีอำนาจบารมีวาสนาด้วยนั่นคือตัวแปรตัวเปลี่ยนแปลงที่จะส่งให้ ชาวราศีมังกรโดดเด่นขึ้นมาในเรื่องของการงานเรื่องของชื่อเสียงเรื่องของเกียรติยศและเรื่องของความมั่งคั่งในเรื่องของทรัพย์สินรายได้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ 3 นะครับเป็นเรื่องของความรักนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีมังกรครับความรักจะเป็นอย่างไร สมบูรณ์หรือว่ามีอะไรที่ควรระวังนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่ 1 คือ The World The World คือโอกาสดีนะครับใน เรื่องความรักแต่ก็เชื่อมโยงถึงด้านอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่ไม่ดีให้กลับมาดีขึ้นนะครับคนที่รอคอยความรัก จะสมหวังนะครับมีโอกาสที่จะมีคนรักความรักเข้ามาหรือไม่ครอบครัวนะครับครอบครัวก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นมี สิ่งใหม่ๆเข้ามามีบรรยากาศใหม่ๆมีความสำเร็จมีความสมหวังมีความรุ่งเรืองชีวิตก็จะดีขึ้นครอบครัวดีขึ้นความรักเข้าใจซึ่งกันและกันนี่เติมเต็มเข้ามาในช่วงเดือน กันยายนนี้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ 2 กันนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีมังกรครับในเรื่องของความรักนะครับเป็น สี่เหรียญนะครับเรื่องของการบริหารการจัดการรายรับรายจ่ายรายได้ที่มีความจำเป็นเหมือนกันในครัวเรือนในครอบครัวของคนที่เกิดในราศีมังกรนะครับเพราะว่าอาจจะมีรายจ่ายมีการลงทุนตรงนั้นตรงนี้เพื่อผลประกอบการเพื่ออนาคตที่ดีนะครับก็ต้องจัดการด้วยความรอบคอบระมัดระวังเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3ในเรื่องของความรักนะครับมีตัวแปรนะครับตัวแปรคือเรื่องของสุขภาพอยู่เป็นสิ่งที่ควรระวังนะครับในครอบครัวในความรักหรือว่าประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ ความรักนั่นแหละจะมีเรื่องปัญหาสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าตัวท่านไม่ว่าตัวคนที่ท่านรักหรือว่าภายในครอบครัวนะครับอาจจะมีความ เจ็บไข้ได้ป่วยซึ่งก็คงจะ มากพอสมควรนะครับถึงจะมากจะน้อยอย่างไรก็ฝากไว้เป็นแนวทาง ควรระมัดระวังดูแลใส่ใจโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาสุขภาพไม่ดีอยู่แล้วก็ต้องดูแลกันมากเป็นพิเศษในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับนี่เป็นส่วนที่อาจจะมีปัญหานะครับพี่น้องที่เกิดในราศีมังกรครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่4คือเรื่องของอุปสรรคและการแก้ไข แนวทางชีวิต ของชาวราศีมังกรในเดือนกันยายนนะครับเรามาเริ่มต้นจากอุปสรรคประการที่1นะครับคือ3ดาบนะครับ3ดาบคือข้อขัดแย้ง การทะเลาะวิวาท ความไม่พอใจ อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวราศีมังกรในช่วงเดือนกันยายนการติดต่องานการที่จะพบทำธุรกิจธุรกรรมอะไรก็ตามนะครับขอให้ทำด้วยความรอบคอบ ป้องกันข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นและที่ตามมาคือเรื่องของคำว่าใจเย็นๆมีเหตุมีผล อันนั้นก็จะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะทำให้ท่านผ่านพ้นอุปสรรคผ่านพ้นปัญหาเรื่องของความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทไปได้นะครับเรื่องเอกสารเรื่องสัญญาเรื่องข้อตกลงใดๆก็ตามที่จะทำในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับขอให้ทำด้วยความระมัดระวังนะครับอันนี้ ก็จะมีส่วนที่จะส่งให้ท่านได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้ถ้ารอบคอบและใจเย็นมีเหตุผลนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็นเด็กถือ ถ้วยนะครับเป็นบรรยากาศที่จะได้พบเจอผู้คนนะครับลูกหลานบริวารคนนั้นคนนี้คือเป็นคนที่เริ่มมีสังคม นะครับมีการที่จะพบปะกับคนเยอะๆมีกิจกรรม คือมีความ อะไรใหม่ๆเข้ามาในวงจรชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกหลานเติมเต็มเข้ามาแล้วก็พบปะลูกน้องบริวารอีกเยอะแยะไปหมดมีคนเข้ามาร่วมงานกันเยอะๆนะเป็นแนวทางของท่านผลมาจากความสำเร็จผลมาจากความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นก็จะมีกิจกรรมในส่วนนี้เข้ามาไม่น้อยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ 3 ในเรื่องของอุปสรรคและการแก้ไขปัญหาทิศทางแนวทางชีวิตเป็นราชินีไม้เท้านะครับนี่คืองานโดดเด่นงานมั่นคงเติบโตต่อไป ไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับหรือว่าการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ก็ยังจะส่งให้ท่านได้รับผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจนะครับนี่คือโอกาสทางด้านของการงานที่จะเติบโตต่อไปนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่ 13 เพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีมังกรนะครับเป็น 1 ดาบนะครับ ท้ายที่สุดแล้วก็มาลงที่คำว่า1ดาบคือสติปัญญา ความรู้ความสามารถการดำเนินชีวิตการแก้ไขปัญหาความมั่นคงของสภาพจิตใจและมีเหตุมีผล ทิศทางแนวทางชีวิตที่กำหนดไว้มีโอกาสที่จะได้รับผลสำเร็จลงมือทำเดินหน้าต่อไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมและก็มีโอกาสที่จะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีมังกรในเดือนกันยายนพุทธศักราช 2566 นะครับเส้นทางของการงาน มีแนวโน้มที่จะพัฒนาเปลี่ยนแปลงการงานให้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์อาชีพเสริมอาชีพอิสระนะครับมีการลงทุนใหม่ๆมีการก้าวไปข้างหน้ามีการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือไม่ก็จะมีอาชีพเสริมเพิ่มเติมเข้ามาเพื่อสร้างความมั่นคงด้วยนะครับมีผู้ใหญ่ให้โอกาสให้การสนับสนุนในการส่งเสริมที่ดีขึ้นเพื่ออนาคตเพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำแหน่งงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับและก็ยังมีส่วนเชื่อมโยงถึงกิจกรรมในทางสังคมค่อนข้างจะเยอะมากขึ้นการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองการอบรมการสัมมนาทั้งหลายทั้งปวงก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านให้ดีขึ้นได้รวมทั้งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับศาสนาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีส่วนช่วยจรรโลงจิตใจของท่านให้พบกับความมั่นคงได้มีโอกาสที่จะผ่านพ้นอุปสรรคได้และก็ได้รับผลเป็นที่น่าพอใจนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในจุดนี้ก็อาจจะมีเรื่องของรายจ่ายการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงานเรื่องของการย้ายที่อยู่ที่อาศัยซึ่งก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านมีการลงทุนเข้ามาไม่น้อยเหมือนกันนะครับ เรื่องที่2คือเรื่องของการเงินนะครับท่านอาจจะมีจุดมุ่งมั่นจุดเปลี่ยนแปลงหรือว่าจุดแก้ไขปัญหาของการเงินอยู่บ้างลูกน้องลูกหลานบริวารอาจจะมีปัญหาทำให้ต้องท่านจับจ่ายใช้สอยเป็นพิเศษในช่วงเดือน กันยายนนี้เช่นเดียวกันนะครับอาจจะมีความรู้สึกไม่พอใจกับเรื่องบางเรื่องแต่ว่าผลลัพธ์แนวทางชีวิตมีโอกาสที่จะเชื่อมโยงถึงเรื่องการงานเปลี่ยนแปลงโอกาสใหม่ๆเข้ามาพลิกวิกฤตได้ดีเยี่ยมมีความสำเร็จมีความมั่นคงในเรื่องของการงานและการเงินมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีความมั่นคงมั่งคั่งและมีความร่ำรวยเข้ามาด้วยนะครับส่วนเรื่องของความรักก็มีโอกาสดีนะครับคนที่เราคอยความรักจะสมหวังครอบครัวอบอุ่นเข้าใจซึ่งกันและกัน พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงพลิกสถานการณ์ที่ไม่ดีให้ก้าวสู่ความมั่นคงนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับตรงจุดคำว่าครอบครัวความรักนี้อาจจะมีเรื่องของความพลัดพรากความสูญเสียความเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางด้วยในส่วนนี้นะครับส่วน การแก้ไขปัญหาอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงนะครับอุปสรรคประการที่1หรือว่าการแก้ไขปัญหาที่ควรระมัดระวังเรื่องที่1คือเรื่องของ คำว่าจิตใจอารมณ์อย่าใจร้อนอย่าประมาทระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่พอใจซึ่งกันและกันการติดต่องานการทำสัญญาการเจรจาตกลงใดๆก็ตามนะครับขอให้ทำด้วยความรอบคอบแล้วท่านก็จะพบข้อเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นป้องกันจุดผิดพลาดตรงนี้แล้วชีวิตก็จะเริ่มมั่นคงขึ้นมีงานมีเงินมีทรัพย์สินมีรายได้มีสังคมมีกิจกรรมใหม่ๆที่จะดีขึ้นเปลี่ยนแปลงได้ก้าวสู่ความมั่นคงได้ก้าวสู่ความสำเร็จได้นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องชาวราศีมังกรในเดือนกันยายนพุทธศักราช 2566 มาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางการแก้ไขนะครับ พี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเพื่อเปิดโอกาสในการมองเห็นช่องของหมอฮักก็จะได้ทำคลิปออกมาแบบต่อไปนะครับ เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนชาวราศีมังกรจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆผ่านอุปสรรคก้าวสู่ทิศทางแนวทางชีวิตที่ดีขึ้นมีความมั่นคงในหน้าที่ของการงานมีทรัพย์สินรายได้ดีเยี่ยมร่ำรวยรวยกันเยอะๆนะครับและก็ขอให้มีความรักที่สมบูรณ์ลงตัวเข้าใจซึ่งกันและกันและก็ขอให้มี การผ่านที่ดีขึ้นก้าวพ้นอุปสรรคแก้ไขปัญหาได้ด้วยสติปัญญาแล้วก็พบกับความสำเร็จมั่นคงทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ